ข้าวปั้นครับ ข้าวปั้น ข้าวปั้น ข้าวปั้นครับ ข้าวปั้น ไหนข้าวปั้นอยู่ไหน ข้าวปั้นครับ อ่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น อ่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น ข้าวปั้นครับ ข้าวปั้น มุดไป เอามุด มุดไป ข้าวปั้นครับ อะไรติดจมูกเนี่ย อ่ะ ดูฟันหน่อย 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 อ่ะ ดูฟันหน่อย ข้าวปั้น ข้าวปั้นครับ จ๊ะเอ๋ อ่ะ จ๊ะเอ๋ กินอะไรเอ่ย อ่ะ กัดอะไรเอ่ย ลูกกินอะไร เฮ้ย เฮ้ย คนขี้โพ อยู่ไหน ไหน ข้าวปั้นขี้โพอยู่ไส หัวกะยุงกัดบ่ หน้าผากกะยุงกัด เฮ้ย อ่ะ บายบายก่อนเลย บายบาย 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 เอาเฮ็ดทำไมอ่ะ บายบาย บายบาย บายบาย